เฮ้ยพี่น้อง เมื่อเช้ามืดที่ช่องอานม้าทหารไทย โดนยิงตาย 1 เจ็บ 2 แต่ไทย ไม่ยอม F-16 ของเราขึ้นไปเสิร์ฟไข่ใส่ฐานปืนใหญ่ 3 จุดซาเลนไม่เหลือวันนี้ผมจะมาเล่าทุกวินาทีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีครับคุณผู้ฟังชาวสรุปสั้นทุกคนวันนี้วันที่ 8 ธันวาคม ตอนนี้ก็ประมาณ 9 นาฬิกาเช้าพอดีแต่สถานการณ์ที่ชายแดนไทย กัมพูชาโดยเฉพาะที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีมันเดือดจนแทบจะระเบิดแล้ว เรื่องมันเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเมื่อเช้า มืดวันนี้เองกัมพูชาเปิดฉากยิงปืนใหญ่ถล่มฐานทหารไทยของเราก่อนเลยนะคุณผู้ฟังยิงแบบไม่ทันให้ตั้งตัวจนทหารเราเสียชีวิตไปหนึ่งนายบาดเจ็บอีก2นายแต่เรื่องนี้ประเทศไทย เราไม่ยอมให้ใครมารังแกฟรีๆกองทัพอากาศของเราส่ง F-16 ขึ้นไป 6 ลำรวดเดียวขึ้นไปเสิร์ฟระเบิดนำวิถีใส่ฐานปืนไห ย่อของกัมพูชาที่ยิงมาถล่มไป 3 จุดเน้นๆจนตอนนี้เละเป็นจุนไปแล้วเว้ย วันนี้เราจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์กันให้ชัดๆวินาทีต่อวินาทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดมันจะ ลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้เอาล่ะเรามาเริ่มกันตั้งแต่ตอนเช้ามืดเลยนะคุณผู้ฟังเหตุการณ์มันปะทุขึ้นตอนประมาณ 5 นาฬิกากว่าๆฟ้ายังไม่ทันสางดีเลยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเต็มๆพวกเขาใช้ทั้งปืนใหญ่แล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดระดมยิงเข้ามาที่ฐานอนุพงศ์ของทหารไทยเราที่ตั้งอยู่ที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีนั่นแหละคุณผู้ฟัง ต้องเข้าใจก่อนว่าฐานนี้มันสำคัญมากนะเป็นฐานที่คอยปกป้องอธิปไตยของเราตรงแนวชายแดนจุดนั้นเลยกระสุนปืนใหญ่มันตกลง มาแบบไม่ยั้งโดนยิงรัวๆจนโครงสร้างของฐานทหารเราทั้งยับเยินแล้วสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็เกิดขึ้นทหารไทยของเราเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุหนึ่งนายคาซาแล้วคุณผู้ฟังหยุดพูดชั่วครู่แล้วก็มีทหารอีก2 นายได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนที่สุด สถานการณ์ตอนนั้นมันตึงเครียดมากโกลาหลไปหมด แถมกระสุนบางส่วนยังตกเข้ามาใกล้กับพื้นที่ชุมชนของคนไทยด้วยหือมันหน้าโมโหไม่ละคุณผู้ฟังแต่ประเทศไทย เราไม่ใช่หมูในอวยให้ใครเชือดง่ายๆเราตอบโต้ทันควันแบบไม่ต้องรอให้เสียเวลาเลยพอถึงเวลาประมาณ 7:10 น.เช้านี้เองพลตรีวินไทยโฆษกกองทัพบกออกมายืนยันเสียงดังฟังชัดเลยว่าฝ่ายเราได้เริ่มปฏิบัติการแล้วโดยใช้อากาศยานเข้าโจมตีเป้าหมายที่เป็นที่ตั้งยิงอาวุธของฝ่ายกัมพูชาเป้าหมายหลักๆมี3จุดด้วยกันคุณผู้ฟังคือบริเวณช่องอานม้าบริเวณปราสาทตาเมืองพรหมหรือ ตาโมริเด็ดและบริเวณเสาวิทยุใกล้ๆกับปราสาทพระวิหารใช่ครับก็คือไอ้จุดที่กัมพูชาใช้เป็นที่ซ่องสุมอาวุธหนักแล้วก็ใช้เป็นฐานในการยิงลึกเข้ามาในแผ่นดินไทยเรานั่นแหละ แล้วพอพูดถึงการตอบโต้ทางอากาศนะโอ้โหมูลจากกองทัพอากาศนี่ทำเอารีดลมสูบฉีดเลยคุณผู้ฟังกองทัพอากาศของเราส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 จำนวน 6 ลำบินขึ้นไปสนับสนุนหน่วยภาคพื้นดินทันที F-16 ของเราไม่ได้ขึ้นไปบินโชว์เฉยๆนะแต่ขึ้นไปพร้อมกับอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงเพื่อถล่มฐานปืนใหญ่ของกัมพูชาที่มันกำเริบเสิร์ฟสียองใส่เราเป้าหมายคือฐานของกองพลน้อยส่วนสนับสนุนที่ 8 และที่ 9 ของกัมพูชาผลลัพธ์คืออะไรน่าเหรอ โดนทำลายเรียบวุ้นทั้งคู่ F-16 ของเราบินขึ้นไปเสิร์ฟไข่หรือก็คือระเบิดนำวิถีนั่นแหละส่งไปให้แบบ ตรงเป้าแป๊ะๆไม่มีพลาดปฏิบัติการทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ 20 นาทีเท่านั้น รวดเร็วเด็ดขาดแล้วก็แม่นยำสุดๆ ที่สำคัญที่สุดคืออะไรคุณผู้ฟัง คือเครื่องบิน F-16 ทั้ง 6 ลำของเรากลับฐานทัพอย่างปลอดภัยทุกเครื่อง ไม่มีลำไหนได้รับความเสียหายแม้แต่น้อย เลยเว้ยนี่แหละคือฝีมือของนักบินไทย ตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มลุกลามไปที่จุดอื่นๆ ด้วยทั้งที่ปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองพรหมบริเวณเขาพระวิหารและก็ที่ผามออีแดงมีรายงานว่ากัมพูชากำลังเสริมกำลังเข้ามาอีก แต่แน่นอนว่าฝ่ายไทยเราก็เตรียมกำลังตอบโต้ตามหลักสากลอย่างเต็มที่เราต้องปกป้องแผ่นดินของเราให้ดีที่สุด มีรายงานล่าสุดเข้ามาด้วยว่า เรามีการใช้เครื่องบินรบเพิ่มในการ โจมตีรอบที่ 2 เพื่อถล่มพื้นที่รวมพลของทหารด้วยซ้ำไปเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มทีนี้ เรามาเจาะลึกดูรายละเอียดข้อเท็จจริงกันอีกหน่อยดี